สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของลายมือมาคุยกันอีกแล้วนะครับ สำหรับในวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า เส้นวาสนาเนี่ย ในมือใครนะครับ ถ้ายิ่งสูงจะยิ่งรวยจริงไหมนะครับ เราก็จะมาดูกันก่อนนะครับ จุดแรกนะครับก็คือเรื่องของเส้นวาสนา เส้นวาสนาสามารถเกิดได้ทุกจุดนะครับ ในมือเลยขอแค่ปลายชี้มาบริเวณเนินนิ้วกลาง นี่คือเส้นวาสนานะครับ ทีนี้ เส้นวาสนาเนี่ย มันก็จะมีความสูงยาวใหญ่สั้นเนาะ เป็นอย่างไรนะครับ ก็คือ เส้นวาสนาสูง ในความหมายของคำว่าสูงเนี่ยก็คือ สูงขึ้นมาจนถึงนิ้ว เส้นมันดูยาวดีสมบูรณ์ดีมันน่าจะดีจริงไหมนะครับเขาบอกว่าเส้นวาสนายิ่งสูงยิ่งยาวเนี่ยยิ่งรวย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่า ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่า คนที่จะรวยเนี่ยเส้นวาสนาต้องมีคุณภาพดีก่อน ก็คือ ไม่ขาดไม่แตกไม่มีเส้นมาตัด หรือว่าไม่มีเกาะมาสัมผัสนะครับ ยังไงนะครับ เส้นไม่ขาด หรือ มีเส้นมาตัด หรือมีเกาะมาสัมผัส ซึ่งสิ่งต่างๆที่พูดมานะครับ มันจะไปตัดทอน คุณภาพของเส้นวาสนาก็คือการงานการเงิน ถ้าเกิดมีเครื่องหมายเหล่านี้มาสัมผัส การงานก็จะดีลดลงไปตามลำดับนะครับ จุดต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูว่า เส้นวาสนายาวแล้วมันดีจริงหรือนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับก็ถือว่าดี เพราะว่าใครที่มีเส้นวาสนายาวนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ มักจะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดนะครับ อันนี้คือความหมายของเส้นยาวนะ ยาวสูงมาอย่างนี้นะ จุดที่ดีก็คือมักจะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาด แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียนะครับ ก็คือ มักจะมีความเครียด ความกังวล ความทุกข์ คิดมากเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินอยู่เสมอๆแต่มันก็จะมีจุดที่ไม่ยาวนะครับ เส้นวาสนาที่ไม่ยาว แต่ ขึ้นมาสัมผัสกับเส้นใจในลักษณะนี้ หรือสูงมาเล็กน้อยนะครับ อันนี้จะเป็นเส้นวาสนาที่ดีนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ใครที่มีเส้นวาสนาถึงใจหรือว่าเลยเส้นใจมานิดหน่อยเนี่ย โดยส่วนมากแล้วนะครับ มักจะเป็นคนที่ ต้องการเงินแค่ไหน งานแค่ไหนก็มักจะได้ตามนั้นตามที่ตัวเองคิดสบายอกสบายใจนะครับ แล้วก็ จะมีความเครียดความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของงานเงินน้อยกว่าคนที่มีเส้นวาสนายาว อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับ ในความรู้สึกของผมเนี่ย ต่อมานะครับก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ใครที่มีเส้นวาสนาสั้นนะครับ อันนี้คือสั้น ไม่ถึงเส้นสมองไม่สามารถผ่านเส้นสมองไปได้ อันนี้ก็จะแสดงว่า มักจะต้อง เปลี่ยนงาน หรือว่าเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ ส่งผลให้การเงินที่มีเนี่ยมันดูจะไม่มั่นคงนะครับถามว่ามีใช้ไหมมันก็มีแหละ แต่ว่าจะมีช่วงที่ขาดไปบ้างหายไปบ้างนะครับ ไม่สมบูรณ์ไม่สามารถพัฒนาได้ ด้วยปัจจัยทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ เราก็จะมาสรุปกับคำถามที่เราถามกันเมื่อสักครู่นะครับว่า คนที่มีเส้นวาสนายิ่งสูงยิ่งรวยจริงหรือไม่นะครับ คำตอบนะครับก็คือไม่จริงหรอกครับว่า เส้นวาสนาจะสูงแล้วจะรวยความจริงมันไม่ใช่นะครับ เส้นวาสนาที่จะรวยนะครับ จริงๆแล้วมันต้องเป็นเส้นวาสนาประมาณนี้นะครับ ก็คือมีความคมชัด แล้วก็ มีลักษณะแตกง่าม รวมถึง มีเส้นเสริมส่งเสริมอิทธิพลให้มันดีขึ้น ในลักษณะนี้ถึงจะรวยถึงจะดี แต่ในสิ่งที่เราดูนะครับ อย่างที่บอกไปก็คือ ถ้าเกิดว่าเส้นวาสนายาวขึ้นมาสัมผัสเนินนิ้วกลางเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือมีเงินใช้สามารถตั้งหลักปักฐานได้ แต่ว่ามักจะมีความเครียดความกังวล หรือว่าเป็นคนที่ปล่อยวางไม่ได้ มักจะต้องหาอะไรทำอยู่เสมอเสมอ ข้อดีก็คือมีงานมีเงิน ข้อเสียก็คือมักจะมีความเครียดความกังวลค่อนข้างมาก ทีนี้ กับคนที่มีเลยเส้นใจมาหน่อยเดียวเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นคนที่สุขสมหวังในการหาเงิน มีเงินมีทองใช้สบายใจไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวล อีกจุดหนึ่งก็คือสั้นกว่าเส้นสมองลักษณะนี้ก็คือจะหาเงินได้ ถึงจะมีใช้แต่มันก็จะไม่สามารถพัฒนาเติบโตไปได้นะครับ ถ้าเรามาวิเคราะห์ดูแล้วเราก็จะเห็นว่าการที่เส้น วาสนาเนี่ยยาวมากๆเนี่ยจะส่งผลให้รวยมากมันไม่ใช่ความจริง เพราะว่า บางคนถึงจะมีเส้นวาสนานะครับ ก็แสดงว่าต้องทำงานหาเงินมีเงินใช้ แต่ว่าในสภาวะการทำงานเขาอาจจะมีความยุ่งยากเหนื่อยยากปวดหัวเครียดกังวลอยู่ในนั้น ทำงานไปคิดมากไปอะไรพวกนี้ กับคนที่นะครับ เขามีเส้นวาสนาดีก็คือ ยาวขึ้นมาเลยเส้นใจนิดหน่อย แต่เกิดเขามีเส้นเสริมส่งให้มันดีขึ้นในลักษณะนี้ เขาก็มีโอกาสที่จะรวยได้เช่นกัน เพราะฉะนั้น ความสั้นยาวมันเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ที่จะบ่งบอกว่า ยิ่งสูงยิ่งยาวมันไม่ใช่ทั้งหมดเนาะ โอเค มันก็จะดูวกวนเล็กน้อย แต่ว่าเราก็จะสรุปนะครับว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะเส้นวาสนายิ่งสูงยิ่งรวยมันไม่จริง แต่ถ้าเส้นวาสนายิ่งสูงยิ่งเครียดอ่ะจริงแน่นอนนะครับโอเคสำหรับเรื่องของเส้นวาสนายิ่งสูงยิ่งรวยจริงไหมเนี่ยก็จบแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ถ้ามีคลิปใหม่ๆ หรือว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับลายมือใหม่ๆ มาก็จะได้รับทราบก่อนใครนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของลายมือก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ